ตั้งปีแล้วน

្ចាំព្វាច់ទាត់ទាន់អាំព្វាគ្រុំព្នីដែល់ទាត្ជាស្សាប់ផ្លាល់ខៈឃ្នៃ។្នី្គីដាសាចា สบ,บายดีสบบายไห <c oughs> นกิ้งป,ป๊บซี่นี่เอ้าเอาเป,ป๊บซี่นี่ <c oughs> ทุกคนลงซิงเข,าขา้าค่ะ Đang. đang mắc phơi bắt Phải từ đó bắt bên tai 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 phải phải ăn tai phải tai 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 mày tai cầm tai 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 năng thá tai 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 Bơm tai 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 như tai thang luôn Cháu có nằm lắc mà à Mười bà có một xíu không ไม่เลยเนอ้องไม่จิงกระมาณนองา,า,นา,า็จาจะคนหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าคนกับน้องไม่จริงสิบกับเพ้า เกาค้นนอนในกิ้งบุงววกุเกาคนเจ้าเกาคนในกิ้งบุงกุ้งเ<อ>มื่อนายทุกคนมาวันนี้

เขาเปในส่วนมันตนุนค่อนข้าเจ้าเออคือเย็นมากขนาดนะี้อากาศเยน็นมากจริงเนาะอากาศเยน็นอากาศเย็นสบายเลยเข้ามาเนี่ยแดดห้องก็จริงแต่ว่ามันเยน็นมันมีป้าเหมือนไกน่น้ำน้ำบรรยากาศดีเนาะในรูนะ่ะบรรยากาศดีที่สุด <c oughs> โดยเฉพาะมันตนุน มามุล่เส้นทางเย็นส้อนมันตนเขาเจ้าจก็งามขานาะด อ๋อนี่ก็มายูป้ากวยนี่เนาะตอนนี้ทุกคนก็มาเศร้าเมื่อยกันเนาะมากันมาเศร้าเมื่อยู่ป้ากลวยเข้าเจ้าโอเขี่ะคืเป็นแม่แล้วไงเขี้ยวคืเป็นแม่แล้วเนี่ยมอเนี่ย บาทู่เข็มดิเข็มมองนี่ไงเข็มดำมาอันตรายเด้อเป็นแม่ละอุกอ่างละจะเฮ็ดเย็ดมาสกัดดังง่ายฮะเดรย์เลยยักษสุเฮ็ดวะไหนกิ้งจะไปยังบุกงูบุกูอะไรนะครับไปกินข้าวเอาเนี่ยไปกินข้าวป้าเอาตุ๊บไปกินข้าวป้าบอกเลยไหมไปกินข้าวป้าเพราะตาไม้นี่บุกงูยังไปกินไปกินข้าวป้า ไต่กินข้าวป้าบัวรูปปลาเลยแต่กินข้าวป้านล้วเมื่อน้องอันในกิ้งเด้อมาไหมแ่กินข้าวป้าแล้วน้องไม่กิ้งเด้อพอหรออ๋ออ๋ออ๋ออออ๋ออตอนนี้กับยนแพทย์เนาะไปเส้นทางไม่แล้ว ยางกับคืนยางกับคืนผ่านโซ่มันสนเข้าเจ้าเนาะทุกคนเป่าไม้เป่าไม้ที่มือน,นี้น้องไม่กิ้งมา ทงผูนี้บรรยากาศดีขนาดเนาะเห็ดบานห้วแกงเห็นน้ำหุ่งเห็นส้วนกลวยกีนเห็นผูเห็นผ้าวิวงามอากาศเย็นไปเทิงพุนกับแม่นทางไปให้นางไม่เี้ยเทิงเทิงภุนอยู่โนนภุนก็มีให้เขาเนาะเป็นดอกงาม เส้นทางลงไปตามห้องพุน่นมีส่วนสรีบางลงไปเห็นทงนาเข้าอยู่รูมพุน่นผู้ร่าสันเนาะเป็นห้าหกสันลงไปเลยกองน้องไม่กิ้งจะบรเเ็นดีเนาะ บึงลักไฟฟ้าน e ี่เนาะเขาจอดผลิตไฟฟ้ามาเห็นโรงงานปูนเห็นบานเขานองมิกิ้งบ้นเนาะเพิ่มไปใกล้ๆปูนก็เป็นตัวเมืองเสียเงาบุรีเนาะ มันมีมอกล่าเลยก็เลยบริสิทธิเนาะมันตัวเมืองสยัยหนาบุรีของบา้านเนาะไมิกิ้งเลยเนาะลมแหงเย็นเนาะอันนี้ก็แม่นอ้างกับกักเก็บน้ำกักเก็บน้ำเอาไปใส่อยู่บา้านเนาะไม่กิ้งเนาะ เอาไปใส่ с т в า н xZ 子 NamLun Nos Lan ก u s x ้ Nam tama Nu l a เ Nus Nu N interacted Nus XZ n ก Nu M XZ x ก XZ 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 Nu Nu XZ XZ เ z XZ XXZ XZ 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 Zn accord a n i ็ n tracking game taken 1 บรรยากาศยามสวยมีนกฮองนําเนาะอยู uh ่ถึงจอมผูสูงทุกคนเบิงเห็นบานเห็นผู้ห็นผ้าบรรยากาศดีขนาดนอนนอนไม่กินก็เสียดายแบตโทรศัพท์ของนอนไม่กินเหิดเนาะ โทรศัพท์น้องไม่กิ้งก็บ,บ่ค่อยสิเกียงไฟทางที่น้องไม่กิ้งก็ไปบเบียนเบ็ดไม้มาแล้วเนาะโอเคทุกคนแบตโทรศัพท์ของน้องไม่กิ้งก็สิเม,มื่อแล้วเนาะน้องไม่กิ้งก็ขอลาทุกคนไปก่อนสำหรับคลิปนี้น้องไม่กิ้งก็กล่า,าวค้า่าสบายดีบ๊ายบายเจอกันใหม่ก,กับคลิปหนะ้าสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนเด้อ